เอาครับ เหล่านี้หมดแล้วกล่องหมดแล้วนะ อันนี้ซื้อเศษมา 10 ซอง มาลุ้น อันนี้มาจากคนละกล่องด้วย มั่วมาก ราชามา ดอนจะมาเปล่า ดอน SAR เปิดกล่องใหม่ด้วยนะ B2S เขาเปิดให้เลย แต่มันมีบางสาขา สาขาแฟชั่นมีฮะ โบรรอน โอ้โห วืดเลย มาแค่เอ็นล้วนเลย ดารุมะกะ ซูโบซูโบ คลาเมงโก ห้างในเมือง ไปละหนึ่งห่อ อย่างไว <coughs> เหนียว แกะไม่ออก แกะตูดไม่ออกก็แกะหัวแทน ทีเด็ดไหมทีเด็ดไหม อ๋อวิบวับ น่าจะอาหรือเปล่า กรูตง สนากิรัส โทเกปี้ ลูกาลูกัน ลูกัน ขอบแวบๆอย่างนี้ อาแล้ว คาร์ดอาสีส้ม ไอ้นี่อีกแล้วโอโมดากะ เฮียได้โคตรเยอะ <laughs> ใบที่ 5 แล้ว โอโมดากะ มาตลอด หรือมันมีทุกกล่องวะ งงเลย โอโมดากะ ใช้ทำอะไรได้ทำเป็นการ์ดอาเนี่ย โอ้ ไม่มี คิริคิซัน นามิอิลุกะ พาวเดียอูปา ลาม คิวคอน โห โอโมดากะ การ์ดอา แต่การ์ดอาก็ไม่ต้องไปลุ้นอะไรนะ มันไม่มีอะไรให้ลุ้นอยู่แล้ว <coughs> โอ้โห ไม่มีแล้วแฮว โทเกปี ชิบิชิระสึ กรูตง ทิวทาลิส ป๊อปปี้ โอ้โห ได้อามาใบเดียว 4 ซอง มาไว้รัวๆหน่อย หรือไม่ก็ไม่ต้องรัวก็ได้ ขอแจ็คพอตไปเลย เฮ้ย อะไรวะ ไม่มีเลย โซฮาจิ โรคอน มัสึกุมะ แบล็กกี ซาเมฮาเดอร์ โอ้โห 5 ซองได้อาใบเดียว ตายแล้ว ทำไมจะเกลือได้ขนาดนี้ <coughs> มีวิบวับมาใบ อาจจะการ์ดอาสนากิลาส ชิบิชิราสึ โฮรุบี พาวเดียโดโฮ โอ้การ์ด R ธาตุมืด โทเกคิส ไม่ธาตุพลังจิตไม่ใช่ธาตุมืด พลังจิตยังมีตัวเดียว โทเกปีโทเกคิส R มาอีกแล้วอันเนี้ยโทเกปี สุพิคา อารุมักกะ ฮานาบารี ฮาราบาริ การ์ด R เนียนๆเลย ไอ้บ้านี่มาอีกแล้วโอโมดากะ เอ๊ะแม่งเป็นฝูงเลย อะไรวะ โอ้โหโอโมดากะ มาทำไม มันฝูงโอโมดากะ ถ้ามันขายได้ก็ดีเลยเนี่ย มีเป็นฝูงเลย ตายโหงมี6ใบ บ้าบอ มีวิบวับมาอีกใบครับ โนสพาส โบจิ เอ้ย น่าจะอาลังแล้ว น่าจะอาลังแล้ว เป็นแวบแวบ โซล็อก เอ้ย แวบแวบ น่าจะ RR หรืออะไรนี่แหละ อย่างเงี้ย RR SR RR สีส้มอะไรวะ โอ้โห โคโอริโปะ เวนเฮ้ย เซ็งเป็ดเลย โคโอริโปะ โคโอริโปะทำเจ็บ มี SR คนไม่ใช้กันเล่นนี่นี่ บล็อกร้อนๆ ใบที่2ของเรา อีก2ซองครับ เดี๋ยวว่าจะซื้อเป็นอันเนี้ย ซื้อแยกๆเอาดีกว่า <coughs> ซื้อกล่องก็ แห้ว ต้องรอรถค่อยซื้อ โอ้โห ไม่มี ไม่ได้ S ไม่ได้ A ไอ้นั่นเลย AR เลย ทิวโท โอทามาโล เอเลซัน สำนักงานใหญ่โปเกมอนลีก ฮิฮิดารุมะ ซองสุดท้ายของเรานะครับ จะครึ่งครึ่งหรือเปล่า <coughs> มีอะไรไหมอ๋อวิบวับ มีวิบวับ แต่น่าจะเป็นการ์ด R ว่ะ มิตสึฮันนี่ เนี่ยการ์ด R และโยกิลาสขอบมันแผลบขนาดนี้ โคมาทาน่า คามาเกโลเกะ การ์ดเฮ้ย อย่าบอกนะโอโมดากะ อ๋อ ไม่ใช่ เอนเต้ ตกใจว่าโอโมดากะมาอีกใบแทบช็อกตายพอดี เอนเต้ก็มันจะมีคนใช้หรือเปล่าไม่รู้ สรุปได้เนี่ย สุ่มมานะครับ ดีสุดคือ RR แล้วก็ได้ R มาอีก4ใบ ว้า เซ็งเป็ด ไว้ไปสุ่มต่อ จบจ้า